สกูตเตอร์คันนี้ซื้อมา คันนี้ซื้อจากลาซาด้า ซึ่งคันนี้ผลิตเอง ผลิตเอง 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 สกูตเตอร์คันนี้ผลิตเอง ใช้แบตเตอรี่ 36 โวลต์อันนี้ ใช้แบตเตอรี่ 36 โวลต์ คันนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ 36 โวลต์ สองคัน คันนี้ใช้ขับเคลื่อนล้อหน้า นี่คันนี้ดัดแปลง นี่ใส่โช้ครถมอเตอร์ไซค์ มีไฟท้าย แต่ไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยว นี่ใส่ล้อรถจักรยาน ไอ้คันนี้ซื้อมาจากลาซาด้าคันนี้